ตรงทางม้าลายเลยเนี่ย
โอ้ลากกันอย่างนั้นเลย
สาเหตุก็คือแย่งคนเจ็บแต่เรื่องราวเป็นยังไงทำไมมูลนิธิเดียวกันมาตีกันเองช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ค่ะ
เมื่อโลกเกษตรมาถึงจุดสำคัญที่ต้องก้าวต่อไป เพื่อเพิ่มความเป็นไปได้และความสำเร็จที่มากกว่า เพื่อเข้าถึงทุกความต้องการในทุกพื้นที่ของหัวใจ เพื่อเปลี่ยนชีวิตและผลผลิตให้มีคุณภาพ และเพื่อทำให้ทุกคนพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าสู่ชีวิตเกษตรใหม่ไปด้วยกัน คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
ใบเฟิร์นคะ ใบเฟิร์นซักผ้าที่ซักยากครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ใช้ใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม แค่ฉีดช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้จริง และหอมสดชื่นทันที ทั้งผ้าปู โซฟา พรม ม่าน
อืม หอมเหมือนซักใหม่
ถึงไม่มีเวลาก็ไม่ต้องห่วง เพราะคุณมี ใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ สิบ เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง สิบ สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากแอมโมเนีย จาก Garnier Color Naturals
ช็อปดีมีคืนที่บิ๊กซีเครื่องใช้ไฟฟ้าลดเดือด ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท และลดหย่อนภาษีได้ แอล จี ยู เอช ดี ที วี ห้าสิบห้า นิ้ว เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซัมซุงตู้เย็น เพียง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่บิ๊กซี
เวลาล้า ดัชชี่ ดัชชี่ทุกวัน ดีทุกวัน
โห ไม้ด่างยังแพง แต่ผิวโดนแดดซ้ำๆจนคล้ำด่างพัง อยากผิวดูใสปัง ต้องซิตราไมคซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซี กันแดดสิบเท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้า ใหม่ซิตรา
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้น เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการช่วยปกป้องจากเดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดได้ทั่วถึงมากกว่า หนึ่งร้อย พื้นที่ในบ้าน เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ซันซิล Herbal Fusion สมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางามซันซิล Herbal Fusion ผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
ช่วงนี้อยากได้เงินสดสักก้อน
Promise สิ สมัครก็ง่าย แค่ แค่ยื่นเอกสาร อนุมัติค่ะ
อนุมัติไวสมัครง่าย อนุมัติไว เงินสดพร้อมใช้
คลิก สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
ฝันใหญ่ไปเชียร์เปแอสเชที่ปารีสกับบิ๊กโคล่าเพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วส่งรหัสใต้ฝาเหลืองลุ้นตั๋วชมฟุตบอลทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและรางวัลอื่นๆ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูรายละเอียดที่ Facebook Big Cola Thailand Big Cola ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมปารีสแซงต์แชร์แมง
อุ้ยน้อย
ฟินไม่ต้องฝืนกับมื้อพิเศษ เค เอฟ ซี ชุดไก่เต็มใจเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
จุดด่างดำเหรอ มาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก peeling พลังไกลโคลิกช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร
ก่อนนอนก็ดัชชี่ ดัชชี่ทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำต้มยำมันต้องปรุง
อีกอีกอีก ไม่โดนอ่ะ ต้องคนอร์ต้มยำสูตรใหม่แซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำ ไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
สนับสนุนโดยเซวาเคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์ขนาดพิเศษหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น เบลซิกฟอร์ดลดกรดบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ๋วบรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อยยาแผนปัจจุบันปลดอาชลากรใช้ยามีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ
มาอีกแล้วนะคะสำหรับศึกกู้ภัยแย่งคนเจ็บค่ะ คราวนี้เกิดขึ้นที่กลางแยกอโศกเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม
กลางเมือง
ที่น่าตกใจคือเป็นกู้ภัย